สวัสดีค่ะแม่อุมาพยากรณ์นะคะทายดวงชะตารายวันค่ะ วันนี้เริ่มต้นของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ดูแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นขอบคุณมากๆค่ะ ของคนเกิดวันอาทิตย์ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ดวงการเงินเปิดนะ เงินของตัวเองนะ ถ้าคุณ มีทรัพย์สมบัติมีเงินเปิดให้คุณนะคะทำมาค้าขายก็เจริญรุ่งเรืองอะไรอย่างเงี้ยเป็นวันดีค่ะซื้อง่ายขายคล่องพลังแห่งความสุขนะคะ พลังแห่งความสุขของคุณนะคะ6ถ้วยเนี่ยคือถ้วยของคุณคือความสุขในตัวคุณและครอบครัวของคุณนะคะ คุณมีความสุขในครอบครัวคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยอันนี้เป็นพลังเนี่ย การเงินมาหรือเพื่อนฝูงมาการเงินได้มาจากเพื่อนฝูงและของตัวเองวันนี้พลังการเงินพลังเพื่อนฝูงเปิดนะจะมีสังคมที่ดีนะความสำเร็จของคุณมีให้คือความเข้มแข็งของคุณหนึ่งคทาเนี่ยคือหนึ่งความเข้มแข็งของคุณกำลังบังเกิดนะคะกำลังเกิดนะวันนี้เลยครอบครัวอยู่ดีมีสุขคือว่าคุณแก้ไขได้การเงินการทองไหลคุณก็ทำให้ครอบครัวมีความสุขนะแต่ละวันคุณก็ต้องสู้ชีวิตไปนะคะของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะบางคุณเป็นคนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนที่อารมณ์เยือกเย็นนะใจเย็นสุขุมนุ่มลึกนะแต่วันนี้คุณก็ นุ่มลึกคือว่าคนเกิดวันอาทิตย์ส่วนมากจะเป็นคนที่แบบ จะว่าขี้เหนียวก็ไม่ใช่จะว่า บางครั้งคุณก็ไม่เอาใครบางครั้งคุณก็ เอา คุณเลือกคบคุณมีคนจิตใจส่วนมากคุณจะเลือกคบคนคุณไม่คบแต่เปะสปะคุณทำอะไรเพื่อหวังผลทางนั้นนะคะคนเกิดวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นความสุขของคุณก็คือความสุขของคนที่แบบว่า คุณทำได้คือสุขของตัวคุณเองนะคะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเพราะพลัง การเงินกับเพื่อนฝูงสังคมคุณเปิดนะคะ ค่ะวันนี้ผ่านไปได้ไม่เดือดร้อนนะคะไม่เดือดร้อนไม่เจ็บไม่ป่วยไม่มีปัญหาอะไรคุณอยู่ของคุณได้คุณเอาตัวรอดได้เลยสังคมอะไรแล้วแต่ไม่ว่าจะที่ทำงานนะคะไม่ว่าจะสังคมอะไรที่ทำงานไม่ว่าสังคมอะไรเพื่อนฝูงเนื้ออะไรแล้วแต่คุณเอาตัวของคุณรอดไปได้นะคะคุณเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันจันทร์ค่ะ วุ่นวายนะวันนี้คุณคนเกิดวันจันทร์ต้องตั้งสตินะวุ่นวายในที่ทำงานนะวันนี้พลังงานแห่งการวุ่นวายเหน็ดเหนื่อยแย่งชิงต่อสู้นะเลยที่ทำงานเนื้ออะไรแล้วแต่เพื่อนฝูงอยู่ด้วยกันถึงจะสวนเสฮาฮาเต้นรำเต้นอะไรเนี่ยแต่ก็ยังไม่มีใครจริงใจกับคุณนะคนเกิดวันจันทร์แต่คุณน่ะโชคดีมีเงาคุ้มคืออยู่ใต้ต้นไม้นี่มีเงาคุ้ม เขาไม่จริงใจกับคุณก็เหมือนกับคุณก็ไม่จริงใจกับเขาราชินีพระจันทร์เหมือนแบบว่าคุณก็เป็นคนที่แบบเป็นหญิงที่เห็นแก่ตัวหรือเป็นอยู่ในเงาสลัวสลัวไม่มีความจริงใจเราอยากได้อะไรเราต้องชิงมาให้ได้ไม่ว่าเรื่องการงานหรืออะไรการเงินมีค่ะคุณคบแต่คนมีสตังค์เนื้ออะไรอย่างเงี้ยการเงินคุณผ่านไปได้ดีค่ะผ่านไปได้สวยชีวิตคุณจะผ่านไปด้วยดีแบบวันเนี้ยทำมาค้าคล่องแต่มีความหงุดหงิดนะให้ตั้งสติอย่าหงุดหงิดให้ใจเย็นๆเหมือนวันที่คุณเกิดเป็นวันที่มีเสน่ห์มีเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยแต่ว่า คุณต้องตั้งสติการงานการเงินอะไรแล้วแต่คุณให้คุณเยือกเย็นไว้วันนี้อย่าร้อนมันจะทำให้มีปัญหาเรื่องการงานเรื่องการเงินในหมู่เพื่อนฝูงมันก็จะผ่านไปได้แค่วันเดียวคุณไม่มีศัตรูทุกอย่างวันนี้ขึ้นอยู่กับใจของคุณทางนั้นเลยใจคุณให้สังเกตใจตัวคุณหงุดหงิดเพราะฉะนั้นถ้าหงุดหงิดก็ไม่ต้องคิดสร้างไม่คิดลงทุนทำอะไรไม่มีใครทำร้ายไม่มีเคราะห์นะคะ เพราะว่ามีการดวงมีการเงินให้ก็มีแต่ถ้าจะหาความสุขไม่มีเลยอยู่ในช่วงที่ว่า หงุดหงิดชิงดีชิงเด่นอะไรอย่างเงี้ยความสุขมันจะมาหามันจะเข้ามาหาตัวคุณได้ยังไงล่ะคะความสุขจะเข้าหาตัวคุณก็ไม่ได้เพราะว่า เริ่มต้นมันเป็นพลังคุณต้องอดทนคือพลังแห่งความวุ่นวายไม่ยอมฉันไม่ยอมฉันอะไรอย่างเงี้ยเป็นทำนองนี้นะคะแล้วคุณจะผ่านไปได้ค่ะวันพรุ่งนี้เป็นวันดีของคุณนะคะ ต่อมาของคนเกิดวันอังคารค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอังคารนะคะ จะได้รับข่าวดีจากทางไกล จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะได้ อยากเที่ยวอยากเตได้รับข่าวดีดวงโชคลาภจะมาการเงินการงานมีความสำเร็จนะ การ เหมือนว่า บางทีน่ะ จะมีอะไรสิ่งดีๆมีทหารเอกอะไรเนี่ย คุณลำบากลำบนก็จะมีคนช่วยเหลือการงานก็รุ่งก็เรืองจะได้รับข่าวดีจะได้รับโชครับลาภนะคะจะมีสิ่งพิเศษเข้ามาหาในตัวคุณแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะคือว่าไม่ได้ธรรมดาเห็นไหมขนาดมีเป็นม้าก็ยังมีปีกอะไรอย่างเงี้ยคุณจะได้เหมือนว่าอัศวินขี่ม้าขาวบวกพลังเลยอยู่ดีๆคุณก็ได้รับก้อน ได้รับมันมองไม่เห็นว่าเป็นการเงินแต่ก็ไพ่คือว่าอัศวินขี่ม้าขาวมาอย่างเร็วโชคลาภมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะตั้งสติให้ดีทำให้ดีวันนี้ขอ ถ้าคุณวันนี้เหมือนดวงจะต้อง เหมือนมีโชคมีลาภนะมีความสำเร็จถึงชัยถือคทาถือคทาเป็นธงชัยนะคะของคนเกิดวันอังคารวันนี้นะคะถ้าคุณทำความดีไว้มีบุญเก่าไว้อะไรไว้คุณจะได้เหมือนว่าโชคก้อนใหญ่กำลังมาหาตัวขับรถอย่าประมาทนะอย่าเร็วนะคนเกิดวันอังคารขับรถอย่าเร็วอย่าประมาทนะให้ถึงโลดโผนให้จะเอาแต่โชคแต่ลาภได้ข่าวดีมีสิ่งที่ช่วยเหลืออย่าให้มีอันตรายเพราะฉะนั้นต้องระวังมั่งนะคะของคนเกิดวันอังคารความสุขอยู่ได้ความเข้มแข็งของตัวเองในครัวเรือนนะคะอยู่ได้วันนี้ก็ถือว่าวันดีของคนเกิดวันอังคารนะคะแต่ว่าสิ่งนี้ที่ว่าจะเป็นโชคเป็นลาภของฝันของกำนันเนี่ย จะมีมาก็ตามแต่บุญวาสนาของคนนะคะบางคนก็ดวงดีได้รับก้อนใหญ่บางคนก็บุญน้อยทำไว้น้อยก็ได้รับก้อนน้อยนะคะแต่เป็นสิ่งที่ดีของคุณค่ะคนเกิดวันอังคารค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพุธค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพุธนะคะ อย่าลืมว่าไพ่ส่วนรวมนะคะ สองดาบมันเหมือนว่า เราไม่รู้จะทำยังไงดีนะ โอ้ทุกข์เศร้า อยากยอมจำนนนะคนเกิดวันพุธเศร้าใจหนักใจวันนี้มีเหมือนพลังวันนี้เป็นวันเปิดคือว่าพลังจะต้องต่อสู้พลังเวรพลังกรรมเราต้องทำใจและยอมจำนนหรือความทุกข์ทางใจนะแต่ยังดีจะทำอะไรบางคนก็มีอัศวินนะขี่ม้าเพื่อมาช่วยนะถึงคุณทำตัวของคุณเองคุณจะ ความทุกข์คุณก็ทำตัวของคุณเองความสุขคุณก็ทำตัวของคุณเองแต่ตอนนี้ให้คุณจะล่าเริงให้มีสิ่งดีๆแต่คุณเศร้าใจคุณเศร้าใจทั้งๆที่เหมือนว่าทะเลาะกับเพื่อนกับฝูงคุณก็ยอมแพ้แต่มันก็ยังเศร้ามันยังหาความสุขมันเหมือนว่าแก้วมันล้มไปหมดแล้วเหลือหนึ่งถ้วยใจเราก็ยังตัดไม่ได้อะไรเงี้ยมันมีความเศร้าความหมองอยู่ของคนเกิดวันพุธนะคุณรู้ว่าคุณทำบางครั้งอ่ะมันอันเนี้ยปากดาบสองอันเลยเขาบอกว่าคนเกิดวันพุธให้ตั้งสติวันนี้อะไรก็ช่างอะไรจะเกิดขึ้นก็ตั้งสตินะคนเกิดวันพุธวันนี้ที่เขา วันนี้เขาบอกว่าจะอะไรจะมีเรื่องปัญหาอะไรให้ตั้งสติเหมือนบางทีจะมีเรื่องมีราววันนี้เงียบไปก่อนยอมแพ้ยอมจำนนวันพรุ่งนี้ค่อยคุยงัดมาคุยใหม่ได้มาแก้ได้จะเป็นทางบวกของคุณถ้าเผื่อคุณวันนี้เลยครอบครัวเถียงทะเลาะกันนะคุณยอมแพ้ไว้ถ้าขืนคุณโวยวายนะคุณจะทำลายเหมือนทำลายมันจะใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นต้องยอมจำนนเพราะทางที่ดียังมีทางที่จะไปเที่ยวทางจะได้รับข่าวของคนแดนไกลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยทางข่าวดีๆส่วนใจที่มัวหมองก็เก็บไว้เรื่องราวที่ ปัญหาเพื่อนฝูงหรือครอบครัวเนี่ยอย่าถกอย่าเถียงเราเป็นฝ่ายยอมแพ้ให้เรายอมแพ้ทุกอย่างคือเรื่องจะได้ไม่บานปลายเพราะฉะนั้นเพราะวันพรุ่งนี้คุณถกเถียงต่อไปได้ถ้าเกิดเป็นวันดีของคุณนะคะวันพรุ่งนี้คุณยังมีชัยชนะมากวันนี้ถ้าคุณยังเจ้าอารมณ์เนื้ออะไรถ้าคุณไม่ยอมแพ้อะไรเนี่ยคุณจะ เรื่องมันจะบานปลายไม่ว่าที่ทำงานครอบครัวเรื่องอะไรแล้วแต่ผิดหรือไม่ผิดเงียบไปก่อนวันนี้เขาบอกเป็นวันที่ชะตามันจะต้องจำนนนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธค่ะการเงินมองไม่เห็นเลยค่ะแต่วันพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันดีของคุณนะคะ ต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันพฤหัสหน่อยนะคะ วันนี้อยากเจอไพ่สวยๆสักวันหนึ่งเถอะทายมาเนี่ยเจอแต่สิ่งที่หมองแล้วก็ ไม่ดีมาเลย เพราะฉะนั้นอยากให้วันต่อๆไปที่จับไพ่แจกไพ่มาเนี่ยเป็นสวยๆงามๆไทยแล้วมีความสุขมั่งเถอะ ของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ความสุขของคุณวันนี้คือทางที่เปิดชะตาชีวิตไปได้ เพราะความสุขส่วนตัวของคุณนะ ก็อีกแหละนะ ล้มเหลวหมดนะ คุณทำเรื่องทำราวคนเกิดวันพฤหัส คุณก็ยังเศร้ายังหมองเหมือนวันวานนะคะ คือคุณทำตัวของคุณเอง อย่าเอาทิฏฐิเป็นที่ตั้งแปดถ้วยเนี่ย คุณล้ม คุณมีทุกข์นะ คุณมีทุกข์ของด้วยตัวการกระทำของคุณเอง แต่คุณก็ยังดีนะ ยังมีสองถ้วยที่ตั้ง เผื่อการเผื่อแผ่นะ แต่ยังโชคดีตัวคุณล้มไปแล้วเนี่ย พลังงานเปิดวันนี้ยังมีถ้วยที่มีความสุขความอุดมสมบูรณ์มาเติมเต็มให้นะคะ ทุกคุณก็จะผ่อนคลายไปได้ สิ่งที่คุณมีปัญหาทำลายความรักนะ ทำลายความรักจากตัวเองจากครอบครัว สามีภรรยาอะไรตามแต่นะ จะเป็นหญิงเป็นชายนะคะ แล้วก็จะทำเนี่ยเหมือนกรรมเทศจะมาแก้ไขมาเปลี่ยนชีวิตนะ จะมาพบแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่ผ่านมาก็จะปัดเป่าไปให้ คุณเจ็บป่วยทุกข์ร้อนหาความสุขไม่ได้ แต่วันนี้เป็นวันเปิดวันของคุณเลย วันถึงบุญกุศลเก่าๆ และกรรมเทศเนี่ยคือเหมือนมีสิ่งดีๆ แจัสมินเนี่ยจะ มาให้ขุด คุณจะได้เจอรักเก่าเพื่อนเก่าหรืออะไรเงี้ย ถึงจะอยู่ด้วยกันก็เป็นรักใหม่ที่สดชื่น อะไรก็จะดีขึ้นมาถึงเขาจะบอกว่าคุณเนี่ยล้มทำตัวคุณเองทั้งนั้นเลย จะทุกข์จะสุขอยู่ที่การกระทำของคุณ เพราะฉะนั้นให้คุณหันหน้าเข้าคุยหันหน้าเข้า ถ้าปัญหาในครอบครัวหรือที่ทำงาน คุณกล้าได้กล้าเสียกล้าหันหน้า คุณอย่าหันหลังออกจากที่ทำงาน คุณอย่าหันหลังออกจากบ้าน อะไรอย่างนี้ให้คุณหันหน้ามามองสิ่งที่คุณกระทำไว้ แล้ววันนี้มันจะผ่านไปได้ เพราะมันมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ แต่ถ้าคุณหันหลังคุณน่ะทุกข์นะคะ ไม่ว่าจะจากครอบครัวหรือจากที่ทำงานอะไรแล้วแต่ปัญหาแต่ละคนมันมีค่ะ วันนี้เขาดวงของคุณมันเกิดปัญหาเรื่อง ความรักนะคะมีความรักความสุขนะความรักความสุขความอุดมสมบูรณ์บางทีนะมีดีอยู่ดีอยู่นะเพราะคุณไปสร้างหนี้สร้างสินที่ทำอะไรขึ้นมามันก็ทำให้คุณนะเหมือนพอกนี่เหมือนว่าความอุดมสมบูรณ์มันก็น้อยไปมันขึ้นอยู่การกระทำของคุณทางนั้นเลยบางคนก็ปัญหาเรื่องความรักบางคนก็ความอุดมสมบูรณ์การเงินหรือการกินการอยู่เนื้ออะไรที่คุณ อด ทำเรื่องขึ้นมาให้ตัวเองเป็นหนี้เป็นสินอะไรเงี้ยคุณทำลายความสุขด้วยตัวของคุณเองเพราะฉะนั้นคุณต้องหันหน้าอย่าหันหลังกลับเพื่อหนีสิ่งที่ทำผิดคุณต้องหันหน้าเข้าสู้แล้วคุณจะสู้ไปได้มีบุญกุศลเก่าเปิดมาช่วยได้เจอคนรักเก่าๆอันนี้เรื่องเก่าๆทั้งนั้นบุญกุศลมาช่วยในวันต่อไปนะคะอันนี้หมายถึงวันต่อไปเดี๋ยวคุณจะเจอให้คุณอดทนวันนี้ให้ผ่านไปให้ได้นะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันศุกร์นะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ความสุขนะความรักความสุขความสำเร็จในเรื่องมีความรักตั้งรากฐานอยากจัดงานอยากจะความรักในครอบครัวความมั่นคงคุณมีนะคนเกิดวันศุกร์สิ่งที่คุณจะปรารถนาอะไรละสี่หลักเนี่ยความสุขที่คุณคิดไว้คุณอยากได้อะไรแต่ละคนคิดไม่เหมือนกันบางคนก็อยากจะมีครอบครัวที่ดีมีครอบครัวที่ สมหวังหรือบางคนอยากจะสร้างอันนี้ทำเพื่ออันนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนไม่เหมือนกันมันคือความสำเร็จที่จะเข้ามาหาคุณสิ่งที่คุณอธิษฐานมุ่งมั่นปรารถนาวันนี้เขาก็ส่งมาหาคุณนะคะโชคลาภกำลังมาราศีที่ทักทายว่า ดวงดีนะก็จะได้ลาภก้อนใหญ่ลาภนี้จะเป็นอะไรล่ะลาภแห่งความสำเร็จตามแต่บุญแต่กุศลของตัวเองนะคะว่าจะมีได้ลาภแบบไหนทำมาแบบไหนความสำเร็จเรื่องที่คุณหวังนะคะคุณอยากแต่งงานอยากเรียนสำเร็จอะไรเงี้ย เขาให้สิ่งที่คุณปรารถนาคุณมีเหรียญใหญ่คุณมีเรื่องการเงินคุณต้องไหว้เจ้าที่ที่ที่คุณอยู่ปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะคือว่าคุณเนี่ยฝัดจะได้เงินออกมาเนี่ยคุณรวยแต่คุณไม่ได้ใช้คุณอยู่ที่ที่มีเงินคุณอยู่เหมือนอยู่บ้านดีใครมองเห็นความ ร่ำรวยแต่คุณไม่ได้ใช้ได้ใช้ทีละหน่อยได้ใช้คือ มีปู่เนี่ย บดบังการเงินนะคะคือว่าจะทำอะไรเขาบอกว่าบังไม่ให้คุณใช้มากเพราะเหมือนบางทีคุณก็ฟุ่มเฟือยนะแต่วันนี้พลังการเงินเปิดนะคะเนี่ยพลังการเงินพลังโชคพลังลาภแต่ก็ต้องบอกนะเขาบอกว่าอันเนี้ยคนที่จะได้โชคได้ลาภต้องอยู่ที่ราศีของตัวเอง บางทีเนี่ยคนไหนไม่ใช่ดวงไม่ดีดวงการเงินไม่ดีก็ไม่ได้มากแต่ก็ได้อันเหรียญนี้มาก็คือไม่ขาดไม่สนนะคะการเงินความสุขความอุดมสมบูรณ์มีให้มีเฮมีฉลองนะคะวันคนเกิดวันศุกร์อะสรุปก็คือวันดีค่ะ ของคนวันศุกร์นะคะ ต่อมาของคนเกิดวันเสาร์ค่ะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันเสาร์นะคะดูแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะเพื่อเปิดการมองเห็นค่ะ วุ่นวายเหนื่อยหงุดหงิดนะวันนี้เป็นงานที่ดวงการงานจะได้วุ่นวายนะเป็นความวุ่นวายทางดวงการงานมีความขัดแย้งเรื่องงานการงานจะมีอุปสรรคขัดแย้งวันนี้นะคุณจะชิงให้ได้แต่คุณก็มีชัยชนะเพราะว่า มันจะมีอุปสรรคแต่มีความสำเร็จนะคะการเงินดีมากนะคะราชินีหนึ่งเหรียญนะคะราชินีถือเหรียญทอด้วยการเงินถักทอด้วยการเงินคุณเป็นราชินีนั่งบัลลังก์สุขสบายดวงชะตาดีแต่ปัญหามันมีอยู่ว่าจะต้องวุ่นวายจะต้องมีการขัดแย้งวันนี้มันมีอุปสรรคแต่ว่าดวงดีก็คือดีคือดวงการเงินดีดวงคุณนายนะคะดวงคุณนายราชินีนั่งบัลลังก์เนี่ยดวงคุณนายนะคทาเนี่ยคทาหงส์เนี่ยความสำเร็จเรื่องการงานถ้าคุณเอาจริงๆจังๆการงานคุณมีความสำเร็จสิ่งที่คุณมุ่งมั่นอยากทำอะไรล่ะ คุณต้องการทำอะไรสร้างอะไรถึงจะมีอุปสรรค ในการก่อสร้างทำอะไรแล้วแต่คุณจะมีอุปสรรคในเรื่องงานเรื่องเงินตามแต่ของคุณนะคะคือคุณปัญหาอะไรจะเกิดคุณผ่านไปได้คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณมุ่งมั่นแต่เนี่ยชะตาชีวิตนะเขาใช้หลักว่ามันมีเจ้ากรรมนายเวรนะคุณก็เลยเนี่ย คือหนึ่งคทาเนี่ยไก่ คุณหนึ่งคทาการงานถึงจะมีความสำเร็จแต่ว่ามันจิกทีละเล็กละน้อยแต่เขาบอกว่าต้องมีความอดทนไก่กินข้าวทีไม่เยอะดึงอะไรแต่ว่าคุณจะให้มีความสำเร็จเขาบอกว่าให้คุณอดทนเพราะว่าคุณไม่ได้ หยิบอะไรได้หัวพัวพับภาพคล้ายๆหยิบข้าวกับทีละเม็ดอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณมีความอดทนเพราะว่ามันขึ้นกับดวงของคุณแต่ละคนนะคะบางทีไปราศีดีนะราชินีแบบ ลาภนี้ลาภก้อนใหญ่นะคะ สำหรับคนเกิดวันเสาร์มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยอุดมสมบูรณ์การกินครอบครัวมีความสุขนะถึงคุณจะเป็นตัวหาเรื่องหงุดหงิดนะ เขาไม่มีใครรู้แต่คุณบทคุณอารมณ์คุณจะหงุดหงิดหมายถึงวันนี้วันเดียวนะคะ คุณจะอารมณ์หงุดหงิดบางทีคนเขาพูดดีๆคุณก็ไม่ขี้งอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วมัน ทุกอย่างจะผ่านไปเองในวันนี้ถ้าจะถามดีค่ะ วันดีของคุณค่ะแล้ววันพรุ่งนี้ก็ขอให้เป็นวันดีของคุณด้วยค่ะขอให้โชคดีค่ะ